And it goes a little something like. And it goes a little something like.
Hi Hello สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับช่องปอกันอีกแล้ว วันนี้เราไม่ได้ทำคลิปเที่ยว ไม่ได้ทำคลิปไปบ้านเพื่อน แต่ว่าเราจะมาแชร์เทคนิคการเก็บเงินของเราเอง ที่เราอยากเก็บเงิน เพราะว่าเราอ่ะไม่อยากเดือดร้อนครอบครัว และคือแบบเป็นคนที่แบบว่าขี้งกด้วยแหละ ไม่ค่อยอยากจะซื้ออะไร คือแต่ถ้าซื้อก็คือจะซื้อเยอะเลย คิดก่อนว่าแบบเออมันต้องจ่ายเท่าไหร่ เราจะต้องเก็บเท่าไหร่แล้วถึงจะจ่ายได้ เรามี เงินพอไหมที่เราจะซื้อของนั้น แล้วก็ไม่อยากเดือดร้อนคนอื่นด้วย ก็เลยรู้สึกว่าการเก็บเงินเนี่ยมันดี และยิ่งเก็บในวัยเรียนน่ะทุกคน มันก็จะทำให้เราอ่ะมีเงิน ไปทำอะไรอย่างอื่นในอนาคตได้ ก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟัง ถ้าสมมุติเราอยากได้อะไรใช่ไหม แบบโทรศัพท์ กระเป๋า หรือว่าอยากซื้อของ อยากใช้นู่นใช้นี่อย่างเงี้ย เราก็ต้องเอาเงินไปซื้อถูกปะ แต่ทีนี้พอเรามีเงินเก็บอะเราก็จะได้ใช้เงินตัวเอง ไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่น โอเค ไปดูกันเลยว่าเราจะมีวิธีอะไรบ้างนะ ไปดูกันเลย ไปดูกันเลย ไปเลยครับ อย่างแรกเลยทุกคนคือมีเป้าหมาย คือเราต้องตั้งโกลไว้ก่อนเลย เราจะต้องระบุเป้าหมายให้ชัดเจนของเราเลยว่า เออ เราจะต้องซื้ออะไร เราอยากได้อะไร หรือว่าเราจะเก็บไว้ไปเรียนต่อ หรือว่าจะเก็บไว้ทำอะไรอย่างอื่นในอนาคต อาชีพหรือการงานอะไรก็แล้วแต่ คือเราตั้งเป้าหมายไว้เลย ถ้ากลัวลืมคือเรามีเทคนิคก็คือเขียนจดไปเลย หรือว่าแปะ แปะแบบแปะโน้ตไว้ เออ แปะโน้ตไว้เลยว่าแบบโกของเรานะ คืออย่างเช่นเราอยากเก็บเงินเพื่อที่จะจ่ายค่าเทอม หอ หรือว่าค่ากินค่าใช้ ซื้อของต่างๆ ระบุเป้าหมายให้ชัดเจน แล้วเราก็จะได้เก็บเงิน ไปทีละขั้นตอนอะทุกคน ใช่ เราก็ตั้งเป้าหมายไปอันดับแรก อย่างที่สองนะคะก็คือการเก็บเงิน ต้องรู้ก่อนว่าเราจะเก็บวันละเท่าไหร่ หรือว่าจะเก็บเป็นเดือน จะเก็บเป็นรายอาทิตย์นี้เราเก็บเท่านี้ หรือว่าอย่างเดือนหนึ่งมี สามสิบเอ็ด วันใช่ไหม และเราไปโรงเรียนจันทร์ถึงศุกร์ เราก็จะไม่ได้เก็บวันเสาร์อาทิตย์ เราก็จะไม่ได้รายได้จากตรงนี้ เราก็หักไป เสาร์อาทิตย์ออกไปก็ เก้า วัน เราก็จะเหลือ ยี่สิบสอง วัน จะเก็บวันละ แปดสิบ บาท แล้วก็เอา แปดสิบ ไปคูณ ยี่สิบสอง เราจะได้ หนึ่งพั เจ็ดร้อยหกสิบ บาท พอเราเก็บไปได้หลาย ๆ เดือนรวมกันเนี้ยทุกคนมันก็จะมีเงินเพิ่มขึ้นไปเรื่อย ๆ อย่างที่สามนะทุกคนก็คือ คือเราไม่ซื้อของฟุ่มเฟือย เออ ไม่ค่อยได้ซื้อของ แต่ว่าถ้าเราจะซื้อของครั้งหนึ่งอะคือคำนวณว่า เออ เราจะต้องเก็บเงินเท่าไหร่วะ แล้วเราก็จะต้องจ่ายไปเท่าไหร่ คือเราต้องเอาเงินอะเข้าให้ได้มากกว่าเงินออก อืม เงินหมุนเวียนได้แล้วก็ไม่ขาดอะเงินมันจะไม่หายไปเลย มันก็จะหมุนเวียนอยู่อย่างนี้ แต่ว่าถ้าทุกคนแบบอยากได้ของเงี้ย คืออยากซื้อชิ้นนี้มากเลย แต่แบบต้องเอาเงินตัวเองออกไปใช่ไหม แบ่งส่วนเลยว่าส่วนนี้เก็บ ส่วนนี้จ่ายตรงนี้ คือทำเป็นบัญชีก็ได้ทุกคน สามารถแบ่งบัญชีบัญชีนี้สำหรับเก็บห้ามออกเก็บอย่างเดียว บัญชีหนึ่งใช้จ่ายทั่วไป อีกบัญชีหนึ่งคือเก็บไว้แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นรางวัลตัวเองซื้อของที่เราอยากได้อะไรเงี้ย คือแบ่งเป็นบัญชีบัญชี อย่างนี้เราว่าก็ง่ายง่ายกว่า มันจะมีแอปพลิเคชันหลายแอปพลิเคชันเลยตอนนี้ ทุกคนสามารถไปแบบไปลองโหลดมาอย่างเงี้ย จะมีแบบเก็บเงินเป็นอะไรนะ บัญชีรายรับรายจ่ายเออ คือแบบมันมีเยอะมาก คือทุกคนสามารถไปลองโหลดแล้วก็มาทำหรือว่าเราจะเป็นแบบสมุดอะทุกคน สมุดน่ารักหรือว่าสมุดที่เราแบบชอบอย่างเงี้ย เราเห็นแล้วมันไม่เบื่อ คือเราก็เอาสมุดมาจดทำบัญชีรายรับรายจ่าย วันหนึ่งจ่ายเท่าไหร่ วันหนึ่งเก็บเท่าไหร่ หรือว่าใช้อะไรไปบ้าง ก็จะประมาณนี้นะทุกคน คือเราไม่รู้ว่าทุกคนจะเบื่อไหม แต่ว่าเราอะตั้งใจมาก คือเราอยากมาบอกให้ทุกคนฟัง ว่าแบบเออการเก็บเงินอะตอนนี้อะคือมันดีที่สุดแล้ว คือมันดีกับตัวเราแล้วก็ดีกับครอบครัวดีกับทุกๆอย่างเลย เราก็อยากจะให้ทุกคนน่ะเริ่มเก็บเงินกัน วันนี้นะคะก็จบแล้วสำหรับการเก็บเงินของเรา คือเราไม่รู้ว่าเทคนิคเราอ่ะมันจะใช้ได้ไหม แต่ว่าสำหรับเราอ่ะเราคิดว่าเราใช้ได้นะ เพราะว่าเราก็เก็บแบบนี้เลย เราเก็บแบบนี้เลยแล้วเราก็รู้สึกว่ามันโอเคแล้วก็มันดี เราก็เลยอยากจะมาบอกให้ทุกๆคนฟัง โอเค วันนี้ก็มีแค่นี้ อย่าเบื่อกันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาคอนเทนต์ใหม่ๆมาทำด้วย เราจะมาหาคอนเทนต์ใหม่ๆที่สนุกๆมาให้ทุกคนได้ดูนะ ก็บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย